พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พาพี่พาน้อง มาเลือกเบิ้งควายนะครับ ผู้ใดหาควายหน่อยสายพัฒนานะครับตัวงามๆลำตัวดีๆแข้งขาดี หน้าตาสวยพี่น้องเฮา วันนี้เพิ่นมาเปิดมาแบ่งจักตัว มาสอบถามกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ
สร้างวัดครับ
สร้างวัดคนเก่าเนาะ
ครับ บ้านวังทองครับ
บ้านวังทอง
ตำบลห้วยเตย อำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคามครับ
นี่พี่น้องเฮาขึ้นตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเฮา
ดีดีดี
โอ้ นาฮ้อนนี่เป็นเคลื่อนวางได้ก็เฮ้อ นาฮ้อนนี่ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยเนาะ
ครับ
ฮ้อนว่างหันพี่น้องเฮาอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ว่างหันนี่ปาดปานตับจิตแตกพี่น้องครับ
เดี๋ยว
ไอ้ว่าสร้างแอร์นี่
บ่ได้อยู่หรอกครับ
บ่ได้อยู่แต่เศร้าเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่พี่น้องเฮามื้อนี้มาเปิดสู้พี่สู้น้องจักตัว
สามตัวครับ
สามตัวเนาะเป็นควาย
ครับ หน่อย
สาวน้อยสายพัฒนา
ครับ แมนครับ
ทั้งหมดเลยเนาะ
แมนครับ
มีราคาแบ่งปัน
เดี๋ยว
บ่หอดแสนจักตัวพี่น้องเฮามีแต่ตัวงามๆนะครับขอเบอร์โทรเบอร์ตัวไปนะครับ
080ครับ
080
051
051
1297
1297 เป็นเทิงเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเนาะ
ครับ แมนครับ
เป็นเทิงเบอร์โทรเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเฮา เอารายละเอียดตัวแรกแหกมันครับเป็นได
เป็นลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกสาว
เบิ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้าน
ครับ
อายุได้ครับ
11 เดือนครับ
11 เดือนพี่น้องเฮาย่างสวยเลย ลูกสาวเบิ่มพันล้าน11 เดือนสูงเท่าไหร่เหรอ
123ครับ
123พี่น้องเฮา
ครับ เดี๋ยว
โอ้นะ ย่างสวยเลยเปิดไว้บาทครับเนี่ย
เปิดไว้65ครับ
60,000 กับ
5,000
5,000ราคานี่ส่งฟรีได้ไกลปานไหนนอ
ส่งฟรี ภาคอีสานห้องนี่แหละครับ
ได้ทั่วอีสานเลยเนาะ
ครับ
แสดงว่าใกล้ๆนี่อยู่ใกล้ๆนี่ถือว่าราคานี่ต่อรองได้หลาย
ต่อรองได้หลายครับ
ต่อรองได้หลายเด้อพี่น้องเด้อพูดคุยเอานะครับนี่ เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้าน11 เดือนพี่น้องเฮาความสูง122 23ตี
23ครับ
23
ครับประกันเลย 23บ่ขาด
บ่ขาดเนาะ บ่ขาด123พี่น้องเฮา ควายเบิ่นถึงปีพี่น้องครับ
ถ้าได้สูงกว่านั้นก็ดีไป
นี่ เขานี่กลมๆเลยเนาะ
เอากลมๆครับนี่
เอากลมๆไปเลยพี่น้องเด้อครับ
หน้าสวยๆ
นี่หน้าสวยทางเขาเปิดดี เดี๋ยวผมยาวทางผมย้อนแสงพี่น้องเขาต้องยาวทางพี่
มา
หันหัวมาครับหันหน้ามา
ผีไม้หลามา นางผีมา น่ะ
นี่พี่น้องเขาเอาอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
จัด อยู่นี่นี่
ให้พี่น้องในเบื้องน้ำพุ่นน่ะ
จัด
โอ้ทางเขาไหมเปิดดีแห้งพี่น้องเขาพุ่นน่ะ ตาแต้มนะครับแก้มสองจำข้อนี่สองอ่องผูกโบเนาะ
ตาเต็ม แมนครับ
ผูกโบพี่น้องเขาข้างล่างยังสวยเลย
ยังสวย
เล็บใหญ่ขาใหญ่ดีเนาะ
ครับป่องขาสูงดี
ใส่ถุงเท้าขาวพี่น้องครับกำไร
จัด
หลังกำไรหนามีล่างๆพี่น้องเขา ขวัญนี่ดีโพดพี่น้องเขา มันอันควายนี่มันฟังน้ำมูนะครับเด้อมันฟังน้ำมูมันมูไปอยู่ไกลโพด
ฟังน้ำมูครับเทิงมันห่อน
จูงไอ้มูมันมาไกลๆนะครับจูงมูมันมาไกลๆนะสองตัวนั่นน่ะ ควายฟังกำลังฟังกินหญ้าย่ำข้าวแรงพี่น้องเขา มันจากยางไปหาแต่มู จูงมาเลย เดี๋ยวรายละเอียดสิขอเพิ่นทีละตัวพี่น้องเขา เบิ้งไปเรื่อยๆพี่น้องครับเบิ้งขวัญก่อน ตัวนี้มีขวัญหามเงินหามทองเนาะ
ครับ
เขาข้อดีเด้อพี่น้องเด้อนี่
คนสองทางดอกหนึ่ง
ได้การเลย ขวัญสองทางมีดอกหนึ่ง
ครับ
หามเงินหาทองมีเนาะ
ครับ
เงาหางไงพัวหางดีพี่น้องเฮาหางเลือกหางลามดีพวน โอ้ยแข้งขา เล็บดีเด้อพี่น้องเด้อ เล็บดี เล็บใหญ่กับม่นดีพี่น้องเฮา เล็บหน่อยกอดดี สวยได้การเลย
ครับ
65,000ราคานี่ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสาน
ราคา ต่อรองได้ ถั่วอีสาน
พวนน่ะใกล้ๆนี่ถ้าอยู่ใกล้ๆเรามื้อนี้ถ้าบ่ถึง100
รถ
โลนี่แสดงว่าต่อรองได้หลาย
ต่อรองได้หลายถ้าไปถึง 100 โล
นั่นพี่น้องเฮาเป็นไดถ้าหมู่เขามาใกล้เขาก็นิ่งเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงใส่กันพี่น้องเฮา อยู่นำกันได้สบายเลยบ่
สบายครับ
เบิ่งพี่น้องครับเพิ่นปล่อยเลี้ยงดีดีพี่น้องเฮาเบิ่งดูเพิ่น พุ่นน่ะ ไปเบิ่งตัวที่สองเฮา เอาพี่น้องเฮาบัดนี้มาเบิ่งตัวที่สองสาวน้อยสาวสวยคือกันครับพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ แต่ตัวนี้นี่สิต้องเลี้ยงน้อยเนาะ
ตัวนี้ตรงเบียงยังน้อยครับ
ครับหลายปานใดครับค่าเพิ่นตัวนี้
ตัวนี้42ครับ ครับ
42,000ราคาเปิดราคาห้อง
ครับ
ส่งฟรีได้ทั่วอีสานคือเก่าบ่นี่
ตัวอีสานคือเก่า
นี่พี่น้องเฮา40,000 กับ 2,000เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเป็นควายปากง่ายดี มีเสื้อมีสายบ่เนาะ
เอ้า ผมซื้อมานำผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นก็บอกว่าลูกเก่าเจริญหรอครับแต่ว่าผมบ่ได้ใบมานำเพิ่นก็เลย
ลูกเก่าเจริญ อ๋อกับเขาเอาไงเขาบ่ต้องว่าเนาะ
ครับก็เลยบ่ว่าลูกตัวนั้นตัวนี้ดอกคัน
เอา บ่ต้องว่าเลยครับเอาเป็นว่ามัน เฮามีเอกสารมันกันเนาะ
ครับ
เฮาก็ต้องว่าแบบนี้เลยนะครับพี่น้องเฮาแต่ราคานี่ก็สมเหตุสมผลอยู่เนาะ
ราคา
40,000 กับ 2,000 อายุก็ที่10ตัวได้เดือนให้14 10บ่
14 เดือนครับ
14 15 เดือนเนาะประมาณนี้เนาะนี่พี่น้องเฮาเขา จับเหลี่ยมนะครับ
จับเยี่ยมเนี่ย
อันนี้เพิ่นเป็นหยังครับนี่
มดแดงกัดครับผูกไว้ห่มม่วง
อ๋อห่มม่วง
มัน มีมดแดงอยู่ห่มม่วงนั่นมด้สมไหมครับ
โอ โอ้หมกม่วงอ๋อนี่พี่น้องเฮาแต่บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่น้องเฮา
นี
โอ้ยืนดี
่
ตัวนี้
หน่อยนี่หน่อย คือเดี๋ยว
ความสูงเลยเหรอ
ความสูงซ้ำกันครับตัวนั้นครับ123ประกันเลยครับ
โอ้123 24เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
นี่พี่น้องเฮา42,000สำหรับผู้ที่งบหน่อยนะครับเอาไปเลี้ยงพัฒนาเอา ได้การด้วยกันพี่น้องเฮาสีดีตัวนี้สีดอกเหล้าสีเหลืองดอกเหล้าดีดีพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ
สีดีครับ
สีดีขาหลังนี่เหยียดดีตัวนี้ ตัวนี้เป็นควายขาดีขาหลังเหยียดดี พุ่นน่ะตกแต่น้ำเลี้ยงจังน้อย
ขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยครับ
ก็สิแม่นผู้เฒ่าเลี้ยงธรรมชาติเนาะ
ผู้เฒ่าเพิ่นปล่อยเลี้ยงธรรมชาติไหมครับ
เพิ่นกินอาหารเป็นบ่บุนี่เนาะ
เพิ่นท่านได้กินนะครับเพิ่นปล่อยเลี้ยงธรรมชาติเลย
ปล่อยเลี้ยงธรรมชาติเนาะ
แม่นครับ
ยาวดีพี่น้องเฮาเขาข้อดีดอก ตัวนี้นะครับพุ่นน่ะโอ้คันมันถึงเลี้ยงดีไปดีที่ขั้วตัวนี้เบิ่งสีกน้ำเบิ่งข้อมันลำข้อมันไหม
โอ้ยไปดีครับ หนังหลายครับโอ้ย
ดีอยู่ไหมหนังซุ่มหนังหนาดีอยู่ มีขวัญสองทางหนึ่งดอกเนาะ
มีผลทางดอก
หนาคมดีพี่น้องเฮาทางเขาเปิดดีอยู่ เผาใหญ่แข้งขาดี พุ่นน่ะอัตลักษณ์เพิ่น
อัตลักษณ์ชัดเจน
ตาแต้มนะครับแก้มสองจำข้อกับสองอ่องพี่น้องเฮาเผาดี ได้การ40,000 กับ 2,000 บาท ราคาเปิดราคาห้อง
ครับทรงที่ทั่วภาคอีสาน
ราคานี่ส่งฟรีทั่วอีสานคือเก่า
ทั่วอีสานคือเก่า ถ้าไก่รถได้หลาย
ถ้าใกล้ก็ลดได้หลายคือเก่า
ครับ แม่นไก่กับรถได้หลายคือเก่า
ลดได้หลายคือเก่าพี่น้องเฮา
<laughs>
<laughs> ตำนี้ทุกตัวเฮามีตำนี้ยังบ่ฮะ
ประกันครับประกันตำนี้ครับ
บ่มีตำนี้เนาะ
ครับ
อันมื้อนี้คือมันเป็นอุบัติเหตุแต่ว่าเศร้าแม่นบ่ครับ
เศร้าครับเศร้าเศร้า
มันอันนี้โอ้มันเศร้าตัวนี้ไหม
มันเศร้าครับเริ่มเศร้าแล้ว
ขนมันโป่งตัวนี้ไหม
แม่นครับ
ขนโป่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
อันนั้นก็เริ่มโป้งหน่อยคนนั่นเห็นบ่
โอ้นี่พี่น้องเฮาเอาแม่งจอถือนี่โอ้ขนโป่งแล้วพี่น้องเฮา
หมดแดงมันกัดครับเลยเป็นปลา
ก็คือมดแดงกัดมันก็สิโป่งสิหยังคือเฮาเนาะ
ครับคือคนเหรอครับ
เอา ความสูงเท่ากันพี่น้องเฮาแต่ว่าราคานี่ ก็สมน้ำสมเนื้อพี่น้องครับ 42,000 บาท
ครับ
สร้างวัดจัดให้ไปเบิ้งตัวสุดท้ายเฮา เอาพี่น้องเฮามาเบิ้งสาวสวยนะครับตัวสุดท้ายกระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่สูงดีหนาคมหนาโหนกพี่น้องเฮาตัวนี้ หลายปานใดครับค่าเพิ่น
ค่าเพิ่น75ครับ ครับ
75,000 อายุครับ
อายุ14 เดือน
14 เดือนเนาะ โอ้ยพี่น้องเฮา แน่นอนขนาดนะครับพุ่น เขาข้อหนาดีหัวโหนกดี ตัวนี้นะครับเขากำลังสิเริ่มมีเหลี่ยมเนาะ
กำลังสิเรียนมีเดียม
นี่พี่น้องเฮาแต่ว่าหัวโหนกแห้งนะครับลูกเต้าล้อไผ่เหรอ
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
เสียเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องเฮาความสูง
128 29ครับประกัน28เลย
28โอ้830ตัวนี้
ครับ
โอ้โห โอ้ยพี่น้องเฮา เพิ่งผมจะตั้งซื้อให้เพิ่นนะครับสาวน้อยลอยขวัญพี่น้องเฮาขวัญหลายอีหลีพี่น้องครับควายตัวนี้ ลูกสาวเบิ่มพันล้าน10เท่าไหร่ก็13 14 เดือน
ครับ
พี่น้องเฮาความสูง 128ประกันได้เนาะ
ครับ ประกันได้28ครับ
โอ้โค้งสร้างพี่น้องเฮาสายโค้งสร้างเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งข้อเพิ่นนะครับพุ่น เบิ่งกระดูกเบิ่งเล็บ พี่น้องเฮาเบิ่งเอา เล็บน้อยเล็บใหญ่นะครับโอ้สีเหลืองอุยหุยคักพี่น้องเฮา
สวยครับตัวนี้
ป้าโอ้ตัวนี้สูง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 เข่าข้อหนังหนาดีเนาะ
เมียนนะเอิกกว้าง
โอ้เป็นควายตัวดี
เอิกกว้างเด้อเอิกกว้างเด้อ
เป็นควายตัวดี
เนาะ
หนาเอิกกวงๆนะครับ
ครับ
หนังย่อนๆเล็บใหญ่ตัวนี้เนาะ
เรียบง่ายครับอ่องขาดี
เล็บใหญ่ขาใหญ่คัก ขวัญแต่มาโพดมาโพดจะเอานับบานนี่
ขนหลายเด้อครับ
ขวัญสองทางมีซี่ตินี่
4
คือสอง
2 2 2 อันนี้
มันเจียวเข้าไปเป็นหางหงส์เห็นปะ
แมนเกี่ยวหางหงเสือ
ป้าดพี่น้องเฮาเบิ่งงามเด้พุ่นน่ะ นี่นะครับ 1 2แล้วก็เจียวไปนบกันนะครับป้าดทาไหวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เกี่ยวกันไปเลย
มีถัดมาลาบ่
มี
ทั้งสองติ
ทันมาละ เห็นดอกหนึ่ง
มีขางหนึ่งเนาะ
ครับ
มาเบิ้งบัดนี้พี่น้องเฮาขางนี้นะครับ
แต่ว่าทางขางนี่หลาย
ขางนี้มีขวัญหามเงินหามทองเนาะ
นี่ครับนี่
ตกสวงตกสวาบมีพี่น้องเฮา เบิ้งสิพาพี่น้องพาน้องมาเบิ้งขางนี้บัดนี้ มีแม่ห้างเปิดสินคู่หนึ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ไทยขนาดควายน้ำเลี้ยงผมว่าน้ำเลี้ยงบ่ปานใดดีแต่ว่าไทยนี่ม้นๆพี่น้องครับสไตล์เบิ่มพันล้านนะครับ
กล้วยธรรมชาติครับนี่
กินอาหารเป็นไปเหรอ
ย่างครับตัวนี้
บ่เนาะ
ท่านกินท่านเป็นจักตัว
โอ้กินท่านเป็นเล็กตัว
ครับ
ปาด
ยอดยอดยอดหลายยอดยอดนี่นี่
เบิ้งพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ
นี่ดีดี
อันนี้ควายเลี้ยงอยู่น้ำปลามันมาเนี่ย
แมนครับเลี้ยงปลามัน
<laughs> ว่าแต่มันขาดไปกินมันเด้อ <laughs> โอ้ขวัญลายแห้งพี่น้องเฮาตกส่วงตกสวาบครั้งนี้มีหาบเงินหาบทองครั้งนี้ก็มีอีกนะครับ
ครับ
มาเบิ้งมานี่มีพญานางแทนเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับนี่มีพญานางแทนหนึ่งดอกนะครับหาบแอกนะครับพูดน่ะเป็นไงอันนี้หาบเงินหาบทองเกี่ยวไปใส่พญาพี่น้องเฮา โอ้ได้การได้การได้การตัวนี้ ให้ว่า เขายังก่อน อ่องข้อเนาะตัวข้างล่างนี่เนาะ
ครับ
เกี่ยวไปหอดเครื่องขาเลยเนาะพุ่นเนาะ
พี่แอนพี่
โอ
ตั้งหอดพี่แม่พี่แม่พี่แม่
้ยพี่น้องเฮาเบิ่งเอาพุ่น
หางพี่แม่
โอ้ขาใหญ่ขาใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้โค้งดีแล้วพี่น้องเด้อโค้งสร้างดีนะครับ ท่านถือน้ำเลี้ยงดีๆนี่ที่ไปคักอยู่นี่
โอ้ไปไกลครับนี่
โอ้ย70,000
อนาคตไกลเลยนี่
กับ 5,000
70,000 กับ 5,000ครับ
บ้า
ส่งฟรีทั่วอีสาน
ส่งพี่ทั่วอีสานพี่น้องเฮาแน่นอนขนาดเลยนะครับ บัดนี้ที่มีพี่มีน้องอยากยกทั้ง3ตัวเลยมีราคาพิเศษไหนบ่
มีราคาพิเศษนะครับ
พิเศษดีคือเก่า
แม่นครับ
พุ่นน่ะตำนี้ว่ามียักตัว
ประกันตำนี้ให้ทุกตัว
ตีจะตีเพิ่นตีเนี่ยแต่ว่างามโพดติเนาะ
แมนครับ
<laughs> ควายผมว่าควายเขาทายดิพี่น้องเฮาว่ามันอันนี้เด้พี่น้องมึงเอานะครับแล้วก็ราคาผมก็ว่า บ่แรงเกินไปพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นราคาเปิดราคาห้องบ่แม่นหม่องเอาดิพี่น้องเฮานี่แต่ว่าคันสิให้คันแม่นให้หมดเพิ่นก็สิเอาติเนาะ
ให้หมดก็เอา คันให้หมดแหงดี
คันให้หมดก็เอาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องต่อเอานะครับต่อเอาเพิ่นเปิดเป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับ
ครับ คันตัวนี่ตัวขึ้นดิคันขอรถจังสิลดลงดิคันบอกว่าตัวได้บ่ตัวได้ตัวขึ้น
ต่อขึ้น แม่พี่น้องเฮา
<laughs> คันว่าขอรถได้บ่รถได้
โอ้งามงามงามพี่น้องครับได้การตัวนี้ โครงสร้างดีพี่น้องครับโครงสร้างดี ถ้ามีผู้ใดอยากได้ครูเนาะ
ครับ
อยากได้เป็นครูก็จับครูใส่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้
แมนครับ
อยากได้ยกก็ยกไปได้
ยกไปได้
มีราคาพิเศษให้คือเก่า
คือเขา
นี่พี่น้องเฮาเอาพี่น้องครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดนะครับโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับโอ้ควายแม่ ส่งดีตัวนี้ส่งดี กลมกลมหัวเขาลงหน่อย
เบิ้งก็หัวน่ะ
นั่นพี่น้องเฮา โอ้ได้การได้การหัวกระบาลใหญ่ครับพี่น้องครับ เอา
นิสัยดี
ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องพิจารณานะครับควายหนังดีๆขาดีๆจังสี่พี่น้องเฮาหน้าตาดีจังสี่ ได้การเลยพี่น้องเฮามักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับต่อรองราคากับเพิ่นสำหรับคลิปนี้พ่อไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ